ก่อนรับชมรับฟังคลิป ฝากทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้รับชมรับฟังก่อนใครเพื่อน สวัสดีครับทุกท่าน ผมชื่อแบงค์ครับ อายุ สามสิบสาม ปี อาศัยอยู่ที่จังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอิสาน ที่มีเขตแดนติดต่อกับจังหวัดร้อยเอ็ด เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว สมัยที่ผมยังเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถม หมู่บ้านของผมนั้นอยู่แถบชานเมืองของจังหวัด เรียกได้ว่าชนบทเลยครับ ในสมัยนั้นตามแถบชนบทของจังหวัดจะมีศาลาริมทาง เพื่อให้คนที่ต้องการเดินทางนั้นมาพักผ่อนเพื่อรอรถสองแถว เพื่อที่จะเข้าเมือง แต่นานๆทีถึงจะมีรถประจำทางวิ่งผ่าน ก็พอได้อาศัยรถสองแถวนี่แหละครับ เดินทางเข้าเมืองเพื่อซื้อของที่จำเป็นในการเรียน เพราะว่าในหมู่บ้านสมัยนั้นไม่ค่อยจะมีร้านค้าที่ขายของจำพวกนี้สักเท่าไหร่ โรงเรียนของผมนั้นตั้งอยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ สามร้อย เมตร และถนนหน้าโรงเรียนนั้นก็ได้เชื่อมต่อกับถนนใหญ่ จึงมีลักษณะถนนตามที่โบราณเรียกว่าทางสามแพร่ง และก็มีศาลาหลังหนึ่งตั้งอยู่บริเวณทางสามแพร่งนั้นพอดี ศาลาแห่งนี้หลังคามุงด้วยสังกะสีสีแดง ตัวศาลานั้นทำจากโครงสร้างไม้ทั้งหมด บริเวณพื้นศาลาถูกเทปูนไว้อย่างดี พร้อมก่อปูนขึ้นรอบๆศาลาเป็นรูปตัวยู เว้นช่องว่างตรงกลางไว้ เพื่อให้คนเดินเข้าไปใต้ศาลาได้ และปูนที่ก่อขึ้นนั้น ก็ยังสามารถนั่งพักผ่อนได้อีกด้วย ฝ้าเพดานด้านบนถูกขึ้นโครงด้วยไม้หน้าสามอย่างดี เป็นตารางแน่นหนา แต่ละช่องห่างกันประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรครับ และถูกปิดด้วยกระเบื้องแผ่นเรียบอีกทีหนึ่ง ซึ่งเป็นสไตล์การทำฝ้าเพดานแถบภาคอิสานสมัยก่อน ซึ่งก็ถือว่ามีความทนทานอยู่ในระดับหนึ่งครับ รูปทรงของหลังคานั้นจะเป็นหลังคาหน้าจั่วแหลม มุมทั้งสี่ด้านของหลังคาขยายออกรอบฐาน และก็มีการตกแต่งลวดลายในแต่ละมุมคล้ายๆหัวของพญานาคด้วย วัยรุ่นบางคนที่ปากไม่ค่อยดีหน่อย ก็จะบอกว่าศาลาหลังนี้ดูเหมือนกับศาลาพักศพวัดเลย ซึ่งก็เหมือนจริงๆครับ ในสมัยก่อนนั้น ถนนหน้าโรงเรียนจะเป็นเส้นทางเกวียน ที่ชาวบ้านใช้ไล่ต้อนวัวควาย พร้อมทั้งขนผลผลิตที่ได้จากการทำนา เพื่อนำเข้ามาสู่ยุ้งฉางที่บ้าน ซึ่งเส้นทางเกวียนเส้นนี้จะอ้อมไปถึงด้านหลังโรงเรียนด้วย และด้านหลังโรงเรียนห่างออกไปประมาณ สามกิโลเมตรนั้น ก็จะเป็นป่าช้าเก่า ซึ่งชาวบ้านในหมู่บ้าน เวลามีใครตายก็จะใช้เส้นทางนี้ลำเลียงศพไปที่ป่าช้า เพื่อที่จะทำการฌาปนกิจต่อไป หากขับรถผ่านถนนเส้นนี้ เมื่อตรงออกไปเลย ก็จะเจอศาลาแดงตั้งอยู่บริเวณริมถนนใหญ่พอดี ซึ่งถือได้ว่าเป็นทางสามแพร่ง ทั้งด้านหน้าศาลาและก็หน้าโรงเรียนที่มีถนนตัดผ่านไปยังป่าช้าด้วย ด้านหลังของศาลานั้นเป็นนาข้าวของชาวบ้าน วันดีคืนดีในช่วงหน้าฝน ก็จะมีคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาตรงถนนใหญ่ ได้มองมายังด้านหลังของศาลา ก็จะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของคน เหมือนกำลังพยายามหากบหาเขียดอยู่ พร้อมมีตะเกียงถืออยู่ในมือ ค่อยๆส่องไปมา และบางคนซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านที่เป็นเจ้าของที่นาด้านหลังศาลานั้น ได้ผ่านมาเห็นเหตุการณ์ จึงคิดว่ามีขโมยแอบมาหากบหาปลาในที่นาของตนเอง และกลัวจะทำต้นข้าวเสียหาย แต่พอจอดรถแล้วเดินไปใกล้ๆ ร่างนั้นพร้อมกับตะเกียง ก็ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา บางคนก็เห็นชายแก่ๆคนหนึ่งไล่ต้อนควายมากลางดึก พอขับรถผ่านไปใกล้ๆ ในจังหวะที่กำลังจะสวนกัน ควายที่ชายแก่คนนั้นไล่ต้อนมา ก็ได้แลบลิ้นออกมายาวเกือบเมตร พร้อมกับสะบัดลิ้นไปมาอย่างน่ากลัว แต่เรื่องที่ทำให้ผมขนหัวลุกนั้น เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นภายในศาลานั่นแหละ ผมก็ได้ประสบพบเจอมาโดยตรง โดยวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ผมต้องเดินทางเข้าตัวเมือง เพื่อที่จะไปหาซื้ออุปกรณ์การเรียนตามที่ครูสั่ง ผมและเพื่อนอีกสองคนก็ได้พากันมานั่งรอรถสองแถวที่ศาลาแห่งนี้ นั่งไปสักพักประมาณสิบนาที ก็สังเกตเห็นว่ารถของชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น มักจะชะลอลงที่ศาลานี้ซะส่วนมาก พอชะลอแล้วต่างคนก็ต่างรีบเร่งเครื่องออกตัวไปอย่างกระทันหัน โดยที่พวกผมได้แต่นั่งมองด้วยความสงสัยว่าจะมาชะลอรถแถวนี้ทำไม เพราะแถวนี้ไม่มีอะไรให้ดูนอกจากพวกผมสามคนที่นั่งอยู่ในศาลาแค่นั้นเอง นั่งไปสักพักเพื่อนผมคนหนึ่งมันก็ได้ยินเสียงบนหลังคาคล้ายๆกับมีเสียงคนเดินไปมา ผมก็เลยบอกเพื่อนแก้เขินไปว่า น่าจะเป็นเสียงกิ่งไม้ข้างศาลานั่นแหละ มันครูดกับหลังคาไปมาเพราะแรงลม ซึ่งข้างศาลานั้นมันก็จะมีต้นพุทราใหญ่ต้นหนึ่ง กิ่งและใบของต้นพุทรานั้นก็มักจะเอ็นมาตามแรงลมมาโดนหลังคาอยู่บ่อยๆ ซึ่งเพื่อนก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมบอก แต่สักพักหนึ่งเพื่อนคนเดิมก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าของอะไรบางอย่างโชยมา จึงได้รีบบอกให้เพื่อนคนอื่นๆให้พิสูจน์กลิ่นนี้ว่าเป็นกลิ่นของอะไรกันแน่ เพื่อนคนอื่นๆก็พยายามมองหา มองไปทางไหนก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะน่าส่งกลิ่นได้แบบนี้ จึงได้มองขึ้นไปบนหลังคา ก็มองเห็นช่องสี่เหลี่ยมช่องหนึ่ง ซึ่งมันก็เปิดอ้าอยู่ เพื่อนจึงได้เสนอให้ผมเป็นคนขึ้นไปดู ให้ผมก็รับข้อเสนอครับ เพราะผมเองก็รำคาญกับกลิ่นเหม็นเน่านี้เต็มทนแล้ว จึงให้เพื่อนอีกสองคนอยู่ด้านล่าง คอยพยุงตัวผมขึ้นไปบนหลังคานั้น และสิ่งที่ผมเห็น มันคือหน้าของหญิงคนหนึ่ง ที่มอมแมมขึ้นอืด ลูกตาถลนออกมาแทบจะหลุด แต่ว่าร่างของเธอนั้นไม่อาจขยับเยื่อนได้เท่าไหร่นัก เพราะว่าถูกห่อด้วยกระสอบปุ๋ยอยู่หลายชั้นมาก แต่ร่างนั้นก็พยายามที่จะกระเสือกตัวมาใกล้ๆหน้าผม พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงที่แทบจะฟังไม่เป็นภาษาว่า ช่วยที ช่วยที ทำให้ผมยิ่งขนลุกขึ้นไปใหญ่จนเยี่ยวแทบเล็ดสะบัดขาเพื่อให้เพื่อนข้างล่างรีบปล่อยผมลงเพื่อที่จะเกิดกระสนตัวลงมาให้เร็วที่สุด ดิ้นไปมาร้องให้เพื่อนข้างล่างรีบปล่อยตัวผมลงไปให้ไว เพื่อนรีบทำตามสิ่งที่ผมขอ พอผมลงมาได้ ผมก็วิ่งเข้าไปในหมู่บ้านทันที เพื่อนทั้งสองที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไร มันก็วิ่งตามผมมาแบบทั้งกลัวทั้งสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น พอผมถึงบ้าน ผมก็ได้เล่าเรื่องที่ผมประสบพบเจอมานั้นให้เพื่อนทั้งสองคนฟัง พร้อมกับเล่าให้พ่อให้แม่ของผมฟังด้วย พ่อของผมเลยบอกว่า พ่อก็ไม่อยากเล่าเรื่องนี้ให้แกฟังหรอก กลัวว่าแกจะกลัว ไม่กล้าไปนั่งรอรถแถวนั้น พ่อของผมได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อสองปีที่แล้ว ตอนนั้นเป็นเวลาเก้าโมงเช้า พ่อต้องเดินทางเข้าไปในเมือง เพื่อซื้ออุปกรณ์และเครื่องมือการเกษตรมาทำไร่ทำนาตามฤดูกาล แล้วตอนนั้นผมก็ยังอยู่ในโรงเรียนได้เข้าเรียนตามปกติ พ่อได้เข้าไปนั่งรอรถสองแถวภายในศาลา แต่เกิดได้กลิ่นเหม็นผิดปกติมาจากภายในนั้น จึงได้มองหาต้นตอของกลิ่น มองซ้ายมองขวามองไปรอบๆแต่ก็ไม่เจอที่มาของกลิ่นนั้นจึงได้แหงนหน้าขึ้นไปบนเพดานของศาลาก็พบว่ามีแผ่นกระเบื้องแผ่นหนึ่งบนนั้นได้แตกเป็นช่องกว้างประมาณหนึ่งพอที่จะให้คนคนหนึ่งแทรกตัวขึ้นไปบนนั้นได้ พ่อจึงได้ปีนขึ้นไปเหยียบบนที่นั่งพร้อมกับเขย่งเท้าเอื้อมมือขึ้นไปเกาะบนโครงไม้ด้านบนแล้วพยายามดันตัวเองขึ้นไปเพื่อชะเง้อมองใต้หลังคา กลิ่นเหม็นเน่าก็ตรงพุ่งเข้ามาที่จมูกพ่ออย่างรุนแรงและพ่อก็ได้เจอต้นตอของกลิ่นนั้น พ่อถึงกับมือไม้อ่อนทิ้งตัวลงมาจากโครงหลังคาด้านบนทันทีเพราะมันเป็นศพหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งถูกห่อด้วยกระสอบปุ๋ยและน่าจะเป็นกระสอบปุ๋ยที่ชาวบ้านใช้ทำนาข้าวในละแวกนั้น พอตั้งสติได้พ่อก็รีบปั่นจักรยานกลับเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อแจ้งเรื่องนี้ให้กับผู้ใหญ่บ้านทราบ พอผู้ใหญ่บ้านทราบเรื่องก็ได้ประสานงานกับตำรวจและกู้ภัยในพื้นที่ให้นำร่างนี้ลงมาตรวจสอบชันสูตรโดยเร็ว พอตรวจสอบเบื้องต้นแล้วพบว่าหญิงสาวคนนี้ถูกฆาตกรรมด้วยการรัดคอด้วยเชือก แต่ไม่อาจทราบได้ว่าหญิงสาวคนนี้เป็นใครมาจากไหนเพราะไม่มีเอกสารใดๆติดตัวมาเลย และชาวบ้านในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆเคียงนั้น ก็ไม่ได้ไปแจ้งความว่ามีคนหาย จึงสร้างความลำบากในการติดตามพิสูจน์ศพเป็นอย่างยิ่ง คาดการณ์คร่าวๆได้ว่าหญิงสาวคนนี้น่าจะเสียชีวิตมาแล้วเป็นเวลา แปดถึงสิบ วัน ตำรวจได้คาดการณ์ว่าฆาตกรน่าจะทำการฆ่าหญิงสาวคนนี้จากที่อื่นแล้วจึงได้นำศพมาซุกซ่อนไว้ใต้หลังคาที่ศาลาแห่งนี้ เพราะว่าบริเวณโดยรอบไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้และไม่มีข้าวของร่วงหล่นที่เป็นหลักฐานเกี่ยวกับผู้ตายเลย และเหตุที่ฆาตกรไม่สามารถอำพรางศพได้มิดชิดเท่าไหร่นักก็น่าจะเป็นเพราะแผ่นกระเบื้องแผ่นนั้นที่ฆาตกรได้ถอดออกมามันร่วงหลุดมือเขาจนมันแตกละเอียดไม่มีชิ้นดี ฆาตกรเลยไม่สามารถปิดแผ่นกระเบื้องนั้นกลับขึ้นไปอย่างเดิมได้ และด้วยความร้อนรนฆาตกรจึงได้รีบหนีไป ผมได้ฟังแบบนี้ก็ยิ่งทั้งกลัวทั้งโกรธพ่อ ที่ไม่เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังก่อนแต่แรกแต่ก็ทำไงได้ล่ะครับ ไปเจอมาจังๆด้วยตัวเองแล้วไม่ต้องเล่าแล้วล่ะครับ หลังจากนั้นมาก็ได้มีผู้เดินทางสัญจรไปมาได้ประสบพบเจอวิญญาณตนนี้อยู่หลายครั้ง บางคนก็เจอเหมือนมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินอยู่ข้างทาง ตอนกลางคืน ในมือถือกระสอบปุ๋ยอยู่ ทำท่าทางคล้ายๆกับคนกำลังเดินหาเก็บของเก่าอยู่ พอรถวิ่งผ่านเข้าไปใกล้ๆ ร่างนั้นก็ได้กระโจนเข้ามาตัดหน้ารถ พร้อมกับเหวี่ยงกระสอบปุ๋ยที่ถืออยู่ในมือนั้นเข้ามากระแทกที่หน้ากระจกรถอย่างแรง พอคนขับตกใจรีบหยุดรถแล้วลงไปดูปรากฏว่าไม่เจอใคร เจอแต่กระสอบปุ๋ย ซึ่งในกระสอบปุ๋ยนั้นก็เต็มไปด้วยก้อนหินก้อนดิน แล้วก็กิ่งไม้ธรรมดาเท่านั้นเอง ซึ่งก็น่าแปลกใจมาก เพราะคนขับก็ยืนยันว่าแรงปะทะขนาดนั้นเป็นแรงปะทะเหมือนกับชนสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างแน่นอน ไม่ใช่แรงปะทะที่เกิดจากการชนกระสอบปุ๋ยแน่ๆ หรือบางคนที่ผ่านไปผ่านมาช่วงดึก ขับผ่านศาลาแห่งนี้ ก็จะเจอหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่บริเวณภายใต้ศาลา พร้อมกับกวักมือเรียกให้คนที่ขับรถผ่านไปมานั้นจอดรถแล้วเข้าไปหา บางคนก็ไม่จอดครับ รีบขับรถหนีไปอย่างไว แต่บางคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยก็ได้จอดรถแล้วเดินลงไปหาเธอที่ศาลา แล้วเช้าวันถัดมาคนขับรถคนนั้นก็กลายเป็นศพนอนอยู่ใต้ศาลา ในสภาพที่เหมือนคนนอนหลับไปเฉยๆ ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่าอาการไหลตายครับ ซึ่งเรื่องนี้ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมาก ทางอบต.จึงได้ลงมติกันว่าจะรื้อถอนศาลาแห่งนี้ทิ้ง เพื่อไม่ให้เป็นการสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านไปกว่านี้ วันรื้อศาลาก็ได้นิมนต์พระมาทำพิธีสวดส่งวิญญาณอย่างถูกต้องตามหลัก และก็ได้ให้ทีมผู้รับเหมาทำการรื้อศาลานี้ออก การรื้อถอนก็ผ่านไปได้ด้วยดีจนทุกวันนี้ไม่เหลือศาลาแห่งนี้อีกแล้ว เหลือแต่เพียงพื้นที่ว่างเปล่าบนทางสามแพร่งนี้เท่านั้น แต่ก็ยังได้มีคนประสบพบเจอวิญญาณของหญิงสาวคนนี้อยู่เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้พบเจอบริเวณศาลาเก่านี้แล้ว แต่ได้ไปเจอตรงข้างกำแพงโรงเรียนแทน ซึ่งข้างกำแพงโรงเรียนนั้นก็เป็นถนนตัดผ่านไปสู่ป่าช้าเก่านั่นเอง เรื่องทางสามแพร่งนั้น โบราณเชื่อว่าเป็นทางผีผ่าน ทางอัปมงคล ทางเชื่อมโลกคนเป็นกับคนตาย ทางสัมภเวสี แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์หลอนๆในศาลารอรถข้างทางหรือเปล่า ถ้ามีก็เล่าประสบการณ์ให้ผมฟังหน่อยนะครับ ถ้าเรื่องไหนหลอน ผมจะขออนุญาตนำมาเล่าต่อ เพื่อให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังประสบการณ์หลอนๆในหลายๆเหตุการณ์ หลายๆสถานที่ครับ